ขอเผื่อ
สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก เสียงดังมาก
อย่างเงี้ยครับ
อ่า ไหนดูซิอยู่อันไหน
นิดนึง
อยู่อันไหน
ก็จะกลายเป็นว่า
อยู่ตรงไหนนะคะ
จากเส้นขาวประมาณสองเมตร
อ่า สวัสดีทุกคนค่ะ
ไปทดแทน
มาแล้ว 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 มาแล้วนะคะ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน
น่าจะ
ขอดูก่อนนะคะ ว่ามันขึ้นตรงไหนกันแน่นะคะ
สว่างมาก
ในเพจหรือเปล่า
ติดสองแค่สอง
<laughs> งงมากเลยนะคะ
สนามแล้ว
กำลัง stream stream ฝึก stream นะทุกคน
เดี๋ยว
เอ๊ะ มันไปขึ้นตรงไหนเนาะ
ติดแล้วเป็นยังไง
มันไปอยู่ช่องทางไหนเนาะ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  ขอดูหน่อยนะคะ มันไลฟ์แล้วแหละ แต่ว่ามันไปอยู่ช่องไหนเท่านั้นเอง ดูสิ อยู่ตรงไหน ช่องลลิดา ส่วนตัวนะ แต่ทำไมมันยังไม่ขึ้น ลองแล้ว ลองแล้ว ลองแล้ว
ไม่ได้ว่ะต้อง
ลองแล้ว ลองแล้วนะทุกคน เริ่มแล้วนะคะ เอ้าไปไหนแล้วอะหาไม่เจอ เอาเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค เห็นแล้ว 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 เจอแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ มันเป็นสาธารณะไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณโดนัท เดี๋ยวนะ อ่ะ พี่จะต้องขึ้นการแชทตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ เราจะได้เห็นกันนะคะ อ่า เอาไว้ตรงแถวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเพจใหม่ทุกคนก็ไปตามได้นะคะ เพจนี้นะคะ อ่า <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสอนสร้างเพจในมือถือกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองแก้ในนี้ดูซิ ทุกคนนี่แบบแก้สดมากเลยนะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งมาแล้วช่วยกันแชร์นะคะ หนาวมากเลยทุกคนหนาวไหมเนี่ย บนมือถือ อ่า ไปละ เออ เปลี่ยนหัวข้อได้ด้วยนะคะ สดจริงๆ ดีมาก งดงามนะคะ สวัสดีคุณโดนัทค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ใครเข้ามาแล้วไหน พิมพ์บอกกันหน่อยสินะคะ ว่าใครมาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ อยากดูคอมเมนต์ทุกคนเลย อ๋อ คอมเมนต์มันก็ย่อได้เหรอ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ย่อคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ เยี่ยมมากเลยอะ เออ สุดๆ ดีงามที่สุดนะคะ ดีงามที่สุด อ่ะ เอาไว้อย่างนี้ละกัน อ่า ดูมุมมองในผู้เยี่ยมชม อ่า แล้วทุกคนก็เข้ามาคุยกันก่อน <laughs> เออ ดีเว้ยนะคะ อ่ะ นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้นะ จะมาสอนสร้างเพจนะคะ ผ่าน มือถือเพียงเครื่องเดียวหนาวมากใช่ไหมคุณโดนัทบุรีรัมย์ก็หนาวนะคะ เดี๋ยวกลางคืนนั้นหนาวมากคอยดูนะนะคะ เออนะคะอ่ะมานะคะ พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะมาสอนทุกคนสร้างเพจนะคะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวสร้างยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ปิดคอมเมนต์ก่อนเนาะอันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวก่อนแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เออนะคะ ให้ดู Facebook ส่วนตัวก่อนไม่ใช่อะไร <laughs> เออนะคะอ่ะอย่างนี้นะ มาหน้าฟีดอ่ะมาหน้าฟีดนะคะ มาหน้าฟีดเนาะเสร็จแล้วนะคะ ให้จิ้มไปที่มุมขวาบนนะคะ แล้วเราจะเห็นคำว่าเพจเห็นไหมยี่สิบหก เพจของคุณแปลว่าอะไร แปลว่าพีทมีเพจอยู่แล้ว ยี่สิบหก เพจนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสร้างให้ดูนะ ก็จิ้มไปที่รูปธงสีส้มนะคะ เสร็จแล้วถ้าเรามีเพจนะ มันจะเขียนว่าเพจของคุณ ถ้าเรามีนะ มันก็จะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจ มันก็จะไม่ขึ้นนะคะ ก็แค่นั้นเองเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่คำว่าสร้างเห็นไหมเครื่องหมายบวกนะคะ สร้างอ่าเห็นไหมก็จะมีมาหน้านี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดเริ่มต้นใช้งานเขาบอกว่าเพจคือพื้นที่ที่คุณสามารถอะไรไม่รู้ไปแล้วอ่านไม่ทันนะคะอ่าคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้เช่นแสดงสินค้าบริการรวบรวมเงินบริจาคและสร้างโฆษณานะคะ เราก็กดเริ่มต้นใช้งานนะคะ ใครที่อยากยิง ad โฆษณานะคะ ต้องมีเพจนะคะ ไม่มีเพจยิงไม่ได้ <laughs> โอเคว่าเออเอ่อ Facebook ส่วนตัวนะคะ ไม่สามารถทำการโฆษณาได้โอเคไหมไม่สามารถทำการตลาดออนไลน์ได้ก็คือโฆษณาได้นะคะ ดังนั้นเพจจึงจำเป็นมากๆนะคะ ในการทำโฆษณาเนาะ เออนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณต้องการตั้งชื่อเพจว่าอะไรนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะเออตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เทคนิคการตั้งชื่อเพจนะคะพี่จะบอกแบบนี้เนาะต้องดูก่อนว่าเพจคุณเนี่ยจะเอาไว้ทำอะไรนะคะ ถ้าสมมุติคุณเป็นหน้าร้านนะคุณจะเป็นธุรกิจแบบว่ามีหน้าร้านอย่างเงี้ยคุณก็ตั้งชื่อร้านคุณไปเลยนะคะ แต่การตั้งชื่อเพจเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เราจะต้องนึกถึงคำค้นหาของลูกค้านะคะ ก็คือเช่นลักษณะที่เป็นคำเฉพาะเจาะจงของธุรกิจเรานะคะ เช่น เช่นเนาะสมมุตินะคะ พี่ขายเสื้อผ้านะคะจะบอกว่าเสื้อผ้าเกาหลีงานป้าย get ปะเออ มันจะต้องเป็น keyword รองเท้าอย่างเงี้ยรองเท้าอะไร รองเท้าเด็ก รองเท้าส้นสูง รองเท้าผู้หญิง รองเท้าผู้ชาย รองเท้าผ้าใบ เออใช่ป่ะ เออ รองเท้าเพื่อสุขภาพ รองเท้าอะไรนะคะ keyword ควรจะเป็นอะไรที่มันแบบเฉพาะเจาะจงจริง ๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมีผลยังไงรู้ป่ะ มันจะมีผลตรงที่นะคะ ลูกค้าของเรา เราเนี่ยก็เป็นลูกค้า เราลองนึกกลับกันนะ สมมติวันนี้เราต้องการจะไปไปงานแต่งใช่ป่ะ เราก็จะค้นว่าอะไรคะ ชุดราตรีสั้นใช่ปะชุดออกงานอะไรอีกอะลองลองนึกดูว่ามันจะมี keyword ที่เราอะค่ะ เราอะเวลาเราอยากได้เราเราค้นหาว่าอะไรเราค้นหาจาก keyword หลักอยู่แล้วใช่ไหมสวัสดีทุกคนเลยนะคะไม่ได้ทักทุกคนเลยเนาะดังนั้นนะคะการตั้งชื่อเพจเนี่ยสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นเลยเห็นไหมสำคัญมากๆถ้าวันนี้เราตั้งชื่อเพจเป็นชื่อเราดีไหมดีแต่โอกาสที่ลูกค้าเนี่ยอยู่ๆจะมาค้นหาครูพีทพีทเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเออแอมหนูนุ่นนะคะมันเป็นไปไม่ได้ถูกปะ ลูกค้าจะ search ว่าอะไรกาแฟลดน้ำหนักกาแฟสุขภาพคอลลาเจนกูต้าเอ่อดีท็อกเห็นปะลูกค้าจะ search key หลักอยู่แล้วนะคะอย่างตัวเราเป็นต้นชุดทำงานเห็นไหมเออขายเสื้อผ้าขายอะไรอะชุดทำงานงานป้ายเกาหลีชุดแฟชั่นชุดคลุมท้องเห็นปะเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรเสื้อผ้าเด็กใช่ปะเออสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ <laughs> มากันแล้วนะคะที่รักทั้งหลายนะคะมากันแล้วเนาะ get ปะ แล้วขอเช็คเสียงหน่อยว่ารถเสียงดังไหม เออชัดอยู่ชัดอยู่เพราะว่าเสียงรถดังมากกลัวทุกคนไม่ได้ยินเสียงเนาะเลยเอาไมค์มานะคะวันนี้ไมค์ไมค์แบตไม่หมด <laughs> นะทุกคน get ไหมเอาใคร get แล้วพิมพ์ get ให้หน่อยอาไกใคร get แล้วพิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อยเห็นเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างเพจมันไม่ใช่แค่การสร้างเพจทุกคนมันมีเอ่อเทคนิคตั้งแต่การตั้งชื่อเพจเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการตั้งชื่อเพจเนี่ยเหมือนการทำ เอส อี โอ ใน Google เลยก็คือเช่นเราต้องรู้ว่าเอ่อร้านเราเนี่ยนะคะขายอะไรเช่นเอ่อ ถุงใช่ไหมถุงพลาสติกนะคะถุงเขาเรียกอะไรวะถุงพลาสติกถุงร้อนขายถุงอะไรถุงซิปขายถุงอะไรอะถุงกระดาษเห็นปะถุงกระดาษถุงพลาสติกถุงนานาชนิดก็มีอีกเยอะแยะมากมายเห็นปะยกตัวอย่างเช่นเสื้ออย่างเงี้ยอะเสื้อไหมพรมเสื้อกันหนาว ใช่ปะมันก็ต่างกันแล้วถุงเท้าอย่างเงี้ยถุงเท้าสุขภาพหรือว่าถุงเท้าธรรมดาหรือว่าถุงเท้านักเรียนหรือว่าถุงเท้าบัลเล่หรือว่าถุงเท้าฟุตบอลถุงเท้าอะไร get ปะดังนั้นนะคะการตั้งชื่อเพจที่ดีนะจะต้องนะคะเรียกว่าเป็น core หลักเป็น key หลักนะขึ้นต้นก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยตามด้วยชื่อร้านคุณก็ได้เดี๋ยวคุณค่อยตามด้วยแบบชื่อที่แบบคุณตั้งมาก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย search หาเราเจอเช่นวันนี้สมมติว่าพี่ต้องการเสื้อผ้าเด็กใช่ไหมพี่ก็จะค้นหาว่าเสื้อผ้าเด็ก เห็นไหมเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดอ่าชุดนักเรียนเด็กประถมอ่าเห็นไหมเออนะคะพวกนี้เป็น core หลักเป็นการทำ เอส อี โอ ทั้งนั้นเลยมันจะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเจอเรานะคะได้แบบได้ง่ายกว่าการที่ไม่ตั้งชื่อที่มันเป็นแบบ core หลักเฉพาะเจาะจง get ปะขายรถอย่างเงี้ยรถอะไรล่ะรถมือสองหรือรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นหรือรถนำเข้าหรืออะไรหรือรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มือหนึ่งหรือมอเตอร์ไซค์มือสองล่ะจริงปะเออเห็นไหม get ป่ะเออนะคะพยายามแบบว่าคิดเยอะๆว่าลูกค้าเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขา search คำว่าอะไรเป็นคำหลักที่เกี่ยวกับธุรกิจเราเนาะมันก็จะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเจอเราได้เป็นอันดับแรกๆเลยนะคะเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมมากเลยใช่ไหมวันนี้มาแปลก หนาวอ่ะแม่วันนี้หนาวมากนะคะ แล้วก็นั่งอยู่หน้าสนามแบดรอลูกชายเรียนแบดนะคะ ก็ออกมาไลฟ์นะคะ ให้ทุกคนนะอ่ะมาชื่อเพจนะคะ บอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ขอตั้งไปก่อนเนาะตั้งมั่วๆอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ตั้งให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราจะตั้งว่า สอนขายออนไลน์อ่าสอนขายออนไลน์ ให้ปัง เออนะคะ สอนขายออนไลน์ให้ปังนะคะ โดยใคร by ใครก็ว่าไปนะคะ หรือเราจะเราก็ใส่ไปนิดนึงอาจจะเป็น อาจจะเป็นชื่อเราก็ได้นะคะ เช่นอ่าเป็นอ่าแม่พีทอ่ะสมมุติเนาะอ่ะสมมุติไปนะคะ เพจนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ อ่า อย่างนี้นะ แล้วเราก็กดถัดไปเห็นไหมแค่ชื่อเพจนี้ก็ละเอียดมากนะทุกคนอ่าเสร็จแล้วนะคะ หมวดหมู่นะคะ เราอยู่หมวดไหนล่ะนะคะ ซึ่งหมวดหมู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่แค่หมวดเดียวคุณเห็นไหมเขาเขียนว่าเราเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงสามหมวดโอเคไหมสามหมวดนะคะ เราก็ใส่ไปดิอ่ะเราเป็นอะไรเราเป็นสินค้าและบริการไหมเราเป็นเอ่อค้าปลีกไหมช้อปปิ้งค้าปลีกไหมเออเราเป็นเว็บเอ่อบล็อกส่วนตัวไหมเราเป็นสุขภาพของอะไรก็ได้ใส่ไปสามอันเขาไม่ได้ว่าหรือใส่ไม่ครบเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปด้านล่างนะคะ กดถัดไป คุณต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่นะคะ ถ้ายังก็กดข้ามเห็นไหมมันจะมีข้ามด้านบนขวามือเห็นไหมกดข้ามไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไรเว็บไซต์ถ้ามีค่อยมาใส่นะคะ จะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาหน้านี้ทำยังไงล่ะ ก็กดเพิ่มรูปไปนะคะ เราก็เพิ่มรูปที่เราอยากใส่ลงไปอ่ะสมมติว่าพีทเอารูปนี้ละกันเห็นไหมคะอ่ะก็เพิ่มรูปลงไปนะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะทุกคนสร้างให้ดูนะ เสร็จแล้วกดบันทึกอ่าบันทึกเสร็จปุ๊บนะคะ ไปเพิ่มหน้าปกนะคะ บอกแล้วหน้าปกเนี่ยขนาดเอ่อแปดสามศูนย์คูณสามหกศูนย์นะ ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้แหละนะคะอ่ะสมมุติว่าเอารูปหน้าปก <laughs> ก่อนนะทุกคน <laughs> ขอหาแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บเดียวนะคะอ่าขอหาแป๊บหนึ่งนะ เครื่องนี้น่าจะมีรูปเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเอารูปที่แบบเป็นการสอนทุกคนดีกว่านะคะ แต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะทีนี้นะคะ มีแต่รูปเซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งนั้นเลย <laughs> นะคะอ่ะหารูปก่อนนะทุกคนแล้วก็หารูปเนาะที่เป็นรูปเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ หาก่อน หาก่อนหาก่อนจะเจอไหมนะคะ มีแต่รูปเที่ยวทั้งนั้นเลยนะคะอึบอึบอึบอ่ะหาไปก่อนรูปไหนก็ได้ ก็เอามาสักรูปหนึ่งนะคะอ่ะสมมติว่ารูปนี้ ก็กดนะคะ กดมาปุ๊บเราปรับได้นะ ถ้ามันไม่พอดีเสร็จแล้วกดบันทึก เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเรียบร้อยนะคะ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วเราได้เพจแล้วนะทุกคนนะคะ อ่า เตรียมความพร้อมกดถัดไปนะคะ ทำแล้วเชิญเพื่อนอย่าลืมอันดับแรกเวลาทำเพจเสร็จแน่นอนอ่ะศูนย์ไลค์ถูกปะเราสามารถเชิญเพื่อนในโปรไฟล์ Facebook เพื่อนเนี่ยเอามาจากไหน เพื่อนก็เอามาจากเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ ก็เชิญมากดไลค์เพจแน่นอนนะเขาไม่ได้กดทุกคนอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ปกติมากๆ โอเคปะอ่ะพี่ขอไม่กดเชิญเนาะเพราะว่านี่พี่ทำให้ดูทุกคนต้องกดนะแล้วก็สร้างโพสต์นะคะต้อนรับได้นะคะอ่ะเพิ่มปุ่มนะพี่จะบอกแบบนี้นะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ดอกจันไว้เลยหนึ่งล้านดอกทุกคนฟังนะคะ การเพิ่มปุ่มเนี่ยนะคะ เราจะต้องเพิ่มปุ่มนะคะ ในการให้ลูกค้าของเราเนี่ยติดต่อเราได้ง่ายที่สุดนะคะ เขาเรียกว่า call to action หรือว่าการช่องทางการติดต่อนะคะ จะต้องง่ายมากๆนะคะ พีทเนี่ยเคยเจอกับตัวนะ สนใจสินค้ามากๆเลย เห็น ad โฆษณาเสร็จปุ๊บ เข้ามาหน้าเพจนะคะ อยากจะทัก inbox นะคะ ถามข้อมูลแต่ไม่รู้จะกดตรงไหน เพราะเขาไม่ได้เพิ่มปุ่มไว้ get ปะดังนั้นพี่ก็เลยไป search หาสินค้าเนี่ยแล้วก็ไปซื้อกับคนอื่นเลย เจ็บใจไหมยิง ad ออกไปปุ๊บ ปรากฏว่าลูกค้าซื้อกับคนอื่นนะคะ เราทำโฆษณาให้ร้านอื่นซะงั้น <laughs> get ปะเออ ดังนั้นนะคะ เออ ดังนั้นนะคะ ให้เพิ่มปุ่มนะคะ เพิ่มปุ่มอะไรดีนะคะ เพิ่มปุ่มส่งข้อความนะคะ เพราะอ่ะคุณเชื่อป่ะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเบอร์โทรเราเนี่ยจะมีอยู่แล้วในรายละเอียดของการอธิบายเพจ หรือว่าการใส่เบอร์โทรนะคะเพจเนี่ยเขาจะมีช่องทางให้เราใส่อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไปใส่เบอร์โทรตรงนั้น แต่วิธีเดียวเลยนะ คุณนึกดูดิ พฤติกรรมคนบนออนไลน์อะนะคะ พฤติกรรมคนบนออนไลน์เราก็ตามอะสมมติเราสนใจปุ๊บเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะแชทหาเขาเราอยากจะแชทถามเขาเราไม่ได้อยากโทรหาเขาคุณ get ปะพฤติกรรมคนซื้อออนไลน์มันเป็นอย่างนี้ไม่ชอบโทรแต่ชอบแชท ดังนั้นนะคะ ถ้าเขาหาทางคุยกับคุณไม่ได้นะคะ หรือว่ามันไม่สะดวกสบายเนี่ยเขาไปร้านอื่นอยู่แล้ว get ปะดังนั้นนะคะ ให้เพิ่มปุ่มคำว่าส่งข้อความนะคะอ่ะ ส่งข้อความนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วนะคะ ปุ่มของเราเนี่ยจะเป็นส่งข้อความเห็นไหมตรงเนี้ยพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเจอนะคะ ก็จะเจอ inbox ของเราเลยอะใครเข้าใจกดสองโอ้ยนี่ไม่ได้สอนแค่การสร้างเพจแล้วนะเนี่ยนะคะ ขอเช็ดกล้องนิดนึง นี่ไม่ได้สอนเรื่องการสร้างเพจอย่างเดียวแล้วนะ นี่ให้ key เลยนะหลาย ๆ อย่างนะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณมีเพจแล้ว คุณไปดูซิว่าคุณอ่ะเพิ่มปุ่มตรงนี้เป็นอะไร เพิ่มเป็นกดติดตามหรือเปล่า คุณอยากให้ให้ลูกค้าติดตามคุณเหรอ แล้ว call to action ล่ะ แล้วช่องทางการพูดคุยกับคุณล่ะ มีไหมมีหรือยังนะคะ ลูกค้าสามารถคุยกับคุณได้ง่ายหรือเปล่า คุยตรงไหนได้ล่ะนะคะ get ไหมนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถทำให้ลูกค้าแบบติดต่อคุณง่ายๆนะ พี่บอกเลยว่าโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อของกับร้านอื่นนะคะ คือคุณเนี่ยทำการสร้างการรับรู้ให้สินค้าของคุณแล้วนะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยอาจจะไปซื้อของกับร้านอื่น โอ้โห เจ็บปะ เจ็บปะ ดังนั้นนะคะ มีเพจแล้วดูซิว่าช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยมันง่ายไหมนะคะ โดยเฉพาะปุ่มใต้ชื่อเพจเนี่ยเป็นเป็นปุ่มอะไร เป็นปุ่มจองเลยหรือเปล่า เป็นปุ่มเอ่ออย่างอื่นหรือเปล่า แล้วคลิกไปมันเป็นอะไร เราอะในฐานะเจ้าของร้านออนไลน์เนี่ย เรารู้หรือยังว่าไอ้ไอ้ปุ่มที่เราส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันคือปุ่มอะไรกันแน่ นึกออกไหมคะ เออ นะ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นไหมโคตรจำเป็นนะคะ ไปเปลี่ยนเลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อให้หมดนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูนะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้ไหมนะ กลัวสัญญาณในนี่เหลือเกินนะคะ ได้ไหม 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 อันนี้ยังทำ อันนี้ทำไว้คือยังไม่ได้ทำนะคะ เออ ยังไม่ได้ทำเลยนะ ทุกคนนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนไปจัดการนะ รู้เปล่า ไปแก้ไขให้มันเรียบร้อยซะนะคะ ไปแก้ไขให้มันเรียบร้อยซะ เดี๋ยวหาเพจให้นะคะ ที่เราสร้างกันไปเมื่อกี้เนาะ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ สอนขายออนนี่นะคะ เจอแล้วเพจเราเห็นไหม เห็นปะ เออ นะคะ นี่เห็นไหม พอคลิกไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นเป็นส่งข้อความเลยนะคะ เออ นะคะ อ่ะ นี่ นี่ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ปก ใส่อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ ทีนี้พี่จะให้ทริคนะคะ อ่ะ ไปดูรูปดวงตาสิ เห็นไหม เวลาคนเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นรูปส่งข้อความ เก็ตไหม เก็ตไหม อ่ะ ใครเก็ตกดสาม <laughs> ใครเก็ตกดสาม สวัสดีค่ะนะคะ ท่านแพตตินัมเอมมี่นะคะ <laughs> เออ นะคะ ใครเก็ตกดสาม เห็นเปล่าว่าปุ่มนะคะ สมมติเวลาเขาเข้ามาหน้า หน้า เอ่อ หน้าเพจเราแล้วอะ สังเกตไหมบางทีอะ เรายิงแอดไปลูกค้าไม่โอน ลูกค้าเหมือนเงียบไปอะ จริงๆแล้วอะ เขาอาจจะติดต่อคุณไม่ได้ก็ได้ <laughs> เข้าใจป่ะ เหมือนมาหน้าเพจแล้วแบบ แล้วกูจะทักมึงยังไงวะ คอมเมนต์ไปกว่ามึงจะตอบนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ เออ นะคะ คือแน่นอนแหละหนึ่งในวิธีการปิดการขายก็คือตอบให้ไว ดังนั้นเนี่ยทำยังไงอะนะคะ ก็ทำให้เขาติดต่อเราให้ง่ายที่สุด โอเคป่ะ เนี่ยนะคะ ต้องไปทำให้ปุ่ม ต้องไปทำให้เพจของคุณมีส่งข้อความไว้ด้วย เพราะเขาต้องการจะถามหรือต้องการจะโอนหรือต้องการข้อมูลอะไรเงี้ย เขาจะได้รู้อยู่แล้วว่า อ๋อ เนี่ยปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะนะคะ เขาก็สามารถติดต่อเราได้ง่าย โอเคไหมอืมนะคะ ใครโอเคพิมพ์สามอ่า ใครไม่แชร์กดศูนย์ <laughs> ทุกคนช่วยกันแชร์นะนะ ทุกคนที่น่ารักของพีทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การสร้างเพจเนาะ ทีนี้จะมาบอกเทคนิคนึง จะมาบอกเทคนิคนึง เดี๋ยวกดอันนี้ก่อน อ่า ไปติดตามเพจนี้นะ เป็นเพจใหม่นะคะ เพจเก่าเนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ได้ถูกปิด แต่ว่า Facebook ไม่ให้ยิงแอดโฆษณาในเพจนั้น ซึ่งเป็นเพจหลักนะคะ บอกเลยว่าคนตามเนี่ยเกือบ หกพัน แต่ก็ช่างมันทุกอย่างเกิดขึ้นที่เสมอนะคะ เจอปัญหาแล้วแก้ไขแล้วไปต่อ ก็เลยย้ายมาทำเพจใหม่ที่เพจนี้นะคะ อ่า มากดติดตามกันนะทุกคน อันนี้เพจพีทเนาะ เดี๋ยวจะมีการลงคลิปวิดีโอทุกวันเลยนะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์เนาะอ่า โอเคป่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋วนะคะ ใครไม่แชร์กดศูนย์ <laughs> ถ้าใครไม่อยากกดศูนย์กดแชร์นะคะ เออนะ ช่วยกันทุกคนนะ เพราะว่าคลิปนี้มันไม่ใช่แค่การสร้างเพจแล้วนะทุกคน มันเป็นเคล็ดลับนะ เรื่องการทำเพจที่แบบทุกคนต้องไปทำ โอเคป่ะ วันนี้ทุกคนต้องไปจัดการให้ดีนะคะ ชื่อเพจเอ่ยนะคะ เอ่อ ปกเอ่ยนะคะ รูปภาพเอ่ยนะ พี่จะบอกว่ามันสำคัญโคตรๆ เก็ตป่ะ มันสำคัญมากๆ ดังนั้นนะคะ เราอย่า อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานละเอียด เออ ใส่ใจกับมันนิดนึงเนาะ ในการทำออนไลน์มันไม่ได้ยากหรอกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกทุกคนก็คือ รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าร้านออนไลน์เนี่ย เรามีพื้นที่ในการทำโฆษณาที่แบบฟรีอะแต่ดีมากๆอยู่อันนึง รู้เปล่าว่าคือตรงไหน เออ รู้เปล่าว่าคือตรงไหนนะคะ ลูกเอิมกดหัวใจน่ารักมากเลยนะคะ รู้ไหมว่าจริงๆแล้วนะคะ หน้าเพจของเราเนี่ย มีคล้ายๆป้ายโฆษณาอันใหญ่นะคะ เปรียบไปก็เหมือนแบบเคยขับรถไปแล้วเจอป้ายโฆษณาใหญ่ๆป้าตามแบบทางด่วนตามอะไรตามอะไรเงี้ย จริงๆแล้วในเพจเรานะคะ เราก็มีพื้นที่แบบนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขาแบบหลายๆแสนหลายๆล้าน เสียเงินเช่าเขานะคะ แต่ว่าเรามีพื้นที่แบบเนี้ยฟรีอยู่ที่อ่า อยู่ที่ไหน เฉลยดีไหม หรือไม่เฉลยดี <laughs> เฉลยดีไหม หรือว่าไม่เฉลยดี ให้เฉลยไหม ให้เฉลยไหม สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ อ่า เฉลย ให้เฉลยไหม หรือว่าไม่ให้เฉลย เออ ให้เฉลยปะ หรือว่าไม่ให้เฉลย ไม่ต้องเฉลยหรอกแม่ อะไรเก็บไว้ เก็บไว้สอนกันนะคะ เออ ให้เฉลยไหม เรามีป้ายโฆษณานะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ฟรีได้เนาะ ในร้านค้าออนไลน์ของเรา ดังนั้นเราควรจะใส่ใจนะคะ จุดตรงนั้นก็คือ เออ นะคะ ไม่มีใครตอบเลยอะ เออ นะคะ ไม่มีใครตอบเลย เฉลยเลยใช่ไหม แม่สาบอกนะคะ เออ นะคะ นั่นก็คือนะคะ ปกเพจนะคะ หลายๆคนเนี่ยมองข้ามมากเลย ปกเพจอะ อยากใส่รูปตัวเองก็ใส่ อยากใส่รูปสินค้าก็ใส่ อยากใส่รูปอะไรก็ใส่ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วนะคะ คนที่เขาทำเพจแบบประสบความสำเร็จเนี่ย มียอดขายแบบเจ็ดหลักหลักล้านอย่างเงี้ย หรือว่าหลักสิบล้านร้อยล้านอย่างเงี้ย เขารู้เลยนะคะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเนี่ยหัวบนเนี่ยไอ้คือปกเพจเนี่ย ปกเพจเห็นปะ ที่เป็นรูปผู้หญิงใส่แว่นสวยๆยืนที่มันดีปะ แล้วก็เป็นผู้หญิงยืนบรรยายอะ <laughs> นะคะ แล้วก็เขียนว่าเวลาของทุกชีวิตมีแต่ลดลงในทุกวันเลิกกลัวว่าใครจะตัดสินเรายังไงแล้วออกมาลุยซะนะคะ ตรงเนี้ยแหละเขาเรียกว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะคะ ที่มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนแบบเป็นทำเลทองในออนไลน์ คือเรียกว่าใครเข้ามาก็ต้องเจอตรงนี้ก่อนอะ คุณเก็ตปะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องใส่ใจกับการทำปกเพจมากๆ ปกเพจเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ ทำให้คนที่เห็นคุณอะเขามีความเชื่อมั่นในตัวคุณ เขามีแบบ เอาจริงๆนะ มันคือเครื่องมือปิดการขายชนิดหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเจออะโห แพงปะ คุณหลับ คุณตื่น คุณทำอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ รูปภาพตรงเนี้ยนะคะ มันจะทำงานให้คุณตลอดเวลา แต่มันอยู่ที่ว่าคุณอะจะใช้มันเป็นไหม โอ้แพงอะทุกคน <laughs> แพงป่ะนะคะ บอกหมดเลยนะ เก็ตไหมคะ เก็ตป่ะ อ่ะ ใครว่าแพง ใครว่าแพง ใครว่า ใครว่าแบบเฮ้ยว้าวอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์แพงมาหน่อยเร็ว แพงอ่ะ แพงไหมทุกคน กดหัวใจรัวๆมาเลย แพงป่ะ แพงป่ะ เออ นะคะ แพงไหม <laughs> เก็ตป่ะ เออ นะคะ ทุกคนบอกแพง แพงมากแม่ ดัง ดังนั้นช่วยกันแชร์ โอเคไหม ดังนั้นนะคะ หลายๆคนทำเพจมา คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเพจเนี่ย มันมีอาวุธเยอะแยะมากมายเลย มันไม่ใช่แค่แบบ ทำฟรีอ่ะ จะทำเท่าไหร่ก็ทำได้ เอ่อ จะสร้างเพจกี่อันก็ทำได้ แต่จะมีสักกี่เพจ จะมีสักกี่คนที่มีหน้าร้านออนไลน์แล้วผลิตเงินให้คุณได้ เก็ตไหม จะมีสักกี่คน คุณเพจอะเยอะมาก พี่บอกเลยนะ เอาง่ายๆอย่างพี่คนเดียวเนี่ยมี ยี่สิบหก เพจ <laughs> มี ยี่สิบหก เพจนะ ถามจริงๆเหอะแล้วคุณมีกันกี่เพจ แล้วมีเพจที่ผลิตเงินได้กี่เพจ เออ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นด่านแรก มันเป็นด่านที่สำคัญมากๆนะคะ เสียงหายเหรอแม่สา ขอทัก ขอดูก่อน ถามจริงๆ เอ้ย ไม่หายนะคุณแม่นะคะ ไม่หายนะ เออ นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องทำไมคะ เราจะต้องรู้กลยุทธ์แล้วก็วิธีการสร้างเพจที่มันถูกต้อง เห็นไหม แค่บอกเรื่องพื้นที่ทำเลทองไปอ่ะ บางคนแบบ เอ้าเหรอ เออ มีเพจมาจะสองปีแล้ว ยังไม่เคยมีใครบอกเลย เอ้าเหรอ ทำเพจมาตั้งนานแล้วนะคะ ยัง ยังไม่รู้เลยเรื่องนี้ เอ้า แต่การตั้งชื่อเพจก็สำคัญเหรอนะคะ สำคัญสิ สำคัญตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณสร้างเพจนั่นแหละนะคะ ทุกอย่างทุกกระบวนการนะคะ มันจะช่วยทำงานให้คุณยามหลับยามตื่น ถ้าคุณรู้นะคะ เทคนิคการทำเพจจริงๆ โอเคไหม เออ รู้ต้องรู้จริง โอเคไหม อืม นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครอยากจะเรียนเรื่องการทำเพจนะคะ เรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องการยิงแอด พีทบอกเลยนะ พีทให้สิทธิ์นะคะ เฉพาะคนที่อยากทำออนไลน์เนาะ แล้วก็คนที่เหมือนกับแบบ อยากขายออนไลน์ อยากเริ่มมีรายได้กับออนไลน์ อยากลงมาอยู่ออนไลน์แล้วอะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือว่าทำอยู่นะ แต่มันไม่ปังนะคะ พีทมีคอร์สแนะนำนะคะ สูตรลัดนะคะ สูตรลัด สาม วันนะคะ ที่คุณจะได้จัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั้นเพจ ตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ยิง ad ผ่านมือถือนะย้ำนะคอร์สนี้นะคะใช้มือถือยิงนะคะแล้วมันเกิดประสิทธิภาพได้พีทมั่นใจเพราะพีทก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้มือถือยิง ad โฆษณาได้เหมือนกันโอเคปะวันนี้นะใครที่ดูไลฟ์นี้นะคะแค่หนึ่งร้อยบาทโอ้ฟังไม่ผิดนะทุกคนนะคะแค่คอร์สตัดต่อคอร์สเดียวของพีทเนี่ยก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะคะแต่ตอนเนี้ยเป็นราคาที่แบบอยากจะเปิดโอกาสให้คนที่อยากทำออนไลน์จริงๆอ่ะเนาะได้เข้ามาเรียนรู้ก่อนคุณจะได้แบบสบายใจคุณจะได้รู้สึกแบบอ๋อเออออนไลน์มันไม่ได้ยากนะนะคะก็เรียกว่า เป็นราคาที่ช่วยกันละกันเนาะนะคะเราช่วยกันนะคะเออหนึ่งร้อยบาทนะคะใครสนใจก็พิมพ์หนึ่งร้อยเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะหรือสมัครกับคนที่เขาแชร์ไลฟ์นี้ออกไปก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่แอนนะคะเออพี่ติ๋วจันทิมานะคะสุนิสาแม่สานี่นะคะหรือว่าเป็นสุธารินีนะคะได้หมดเลยคุณศรีวนันท์ก็ได้นะคะทุกคนน่ารักมากเลยนะคะสมัครได้นะคะสุดยอดจริงๆเนาะคอร์สนี้จริงค่ะจริงนะคะ confirm มากสอนสดนะคะถามตอบได้มีห้องย้อนหลังมีพี่เลี้ยงดูแลดีกว่านี้ก็ไม่รู้จะให้อะไรแล้วอะค่ะนะคะดังนั้นก็ทุกคนนะคะลงมาเรียนกันสามวันเต็มนะคะกำหนดการแล้วแต่เนาะมันรุ่นที่สี่สิบแล้วอะนะคะจะต้องดูกำหนดการกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราสอนสดนะคะดังนั้นใครที่สนใจนะคะพิมพ์หนึ่งร้อยหรือว่าทัก inbox หรือว่าทักพี่ๆเนี่ยหน้าไลฟ์เนี่ยไปได้เลยนะคะแล้วก็ไปเรียนสดเจอกันกับพีทนี่แหละพี่สอนเองนะคะสามวันเต็มสามวันรวดเรียนผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้มีเรียนย้อนหลังมีพี่เลี้ยงนะคะเออร้อยเดียวอ่ะจัดไปนะทุกคนไม่ได้ทำเอารวยนะคะอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนจริงๆเนาะนะคะเออดังนั้นวันนี้ไปแล้วนะคะไปออกกำลังกายแล้วนะคะไปตีแบตต่อนะก็รักทุกคนนะคะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไว้เนาะตั้งแต่การตั้งชื่อเพจเลยนะใครมาช้าเข้าไปดูนะไปย้อนดูนะคะการตั้งชื่อเพจมีผลยังไงนะคะแล้วก็เอ่อพื้นที่ทำเลทองอยู่ตรงไหนนะคะตั้งค่าการทำเพจยังไงเนาะโอเคไหมดังนั้นไลน์นี้ก็โอ้โห ทุกคนเพิ่งจะเข้ามานะคะคนเพิ่งจะมาเยอะย้ำเลยนะคะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาไปย้อนดูตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะตั้งแต่การตั้งชื่อเพจเลยว่าเฮ้ยตั้งยังไงให้มันปังตั้งยังไงให้คนหาเราเจอง่ายๆนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะรักทุกคนขอบคุณทุกการแชร์เนาะใครแชร์ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินล้านนะคะภายในปีนี้เลยขอบคุณทุกการแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ